แต่งตาโมิโออกนาวนีดอมอ่งเงาน้าทูแสงนีดอมทืออปงอเน่หน้านินาจานาอังไกรล้ำอังไก่ป้าเล่นาตราแต่งตาอากิวเตอันเต้าแต่น้ารีอากิงตวงองลางแต่ละอหีสเสียงลมนามะอังไก่ล้ำอังไก่ป้าเลยนาตราแต่งตาอากิวพินิกะเอาก็องลางเนี่ยแต่น้ารีอากิงแต่อากิวพินิกะเอาเน้านีดอมงีนแต่งตา นาลิศระวังพังอารางพงวันนี้น้าแต่งเดอในเบจังสิรังโกงคิงกากะละในกุนนารีอยู่นาวตราไปซิมคิงเล่นเดียแตงเดอร์กำทวานีปาแตงเดออยู่ขานะไมานาวจาอิจฉาลุยจุลวันนี้น้าแตงซาดาบวาผิวพราบุมุน่าอยู่นาวนินตะกาลุนกามาสีสากุเป็นิก็กตือบัวนาย วิครางตันตระนี้พินิกัคคำดูดาพินิกัคคำจ้าดาแต่งเตอะจุมสีจุมสานี้ตรงงานแต่งเตอะนาตุลาวังปังอปังพงศาดาบวับอยพระพูมูอาเกียงตทรานาวนายูนิไม้ขลากอตมะพระรากาวงเนาวทำไมพระราชวงนาวกาสะะพระราปวงกาสะพะพระจูกูเนา ทำไมอัถวายคนหอคำแน่แต่งกี้กี่คนหอคำเตี๋ยวคนหอคำเม่นะทำไมกี่กี่คนหอคำคนหอคำนะอปุ่มูเอาจังหวังเนิดเตี๋ยวเอาก็ไใหม่ฟ้าวังเนิดเน่าถวายเดี๋มูนำตันเจเจองพิโอเดีอมดามนะองพิโอเดีทีละองพิโอเดียมตระโบานากีกี่ปุ่มูกีกี่คนหอคำปุ่มูวังเนิดเนาะหันหาไปจังกีหอลุยพี่ สาดับว่าผิวพระามปูมูอยู่เนาถวเยอัวะเดียถั่วาต่ไหมโคนห่อคำปูมูวังเนื้อกูนะเวทป่าโสตเวนาถวาเดียอัศวะก็นเนาะถวเียอัศวะตาตามตาหายกาหกถัวถเยอัวะเดีย๋ยวแต,แตงแตะโกระปองเนี้ยกี่กี่คนหอคำปูมูวังเนืนะ้อเนาะคำถวเียลู่ซูตัหลู่ซู่ตักองหลู่อักยังมยียย เพราะจะจู้เนาแต่โตล้ำโตปาตรุ่มเปียวมุ่นรวยเดียดานาศิลาพวนาคุสโสลองแต่งตากระถาเดียบมุมปีเนาแต่เวกุองคือขวางบ้ากะอุงีขวางบ้ากีคีคุณหอขามปูมูวังเลิศเนาเวกุองีบาต่อสุดตกองเนาองีบาเรากะโลคำองอว่าอาโลมึกเดถอดโลมึกองีอาสุดตกองเดถอดตอไม้ถดสุดตกองน่าวเด้งบมุปีเนา องีเดียสุตโกองกิกิคนหอคำปมู้วังเหนอแต่งเธอองเอาเนี่อไหมองเอาลามกูเนาะสิรีตุสุธมรหิตาน้ำแกงศีลาอยเนาะเปรจงมวยเตือดศิลาตะบานเอาห่าวด้าซอกเดมวยเดือดนาเอาอะรีตานตอนไหนเนาะอรีตานฮันฮ่ากัลยนาตราอภีแทงวิจังสิผู้มมือเตปะถ้านตวอวิจังสีเตปะเนาเต้ง ปนยาแสงสีดูเนีไหมโลมูสีอันนี้่เนาะอุ่งบวนบาทีเตะกกาวเดียทีเพิงนเ,นนนเนาะเดี๋ยวเมื่อนี้อากียงสรีตระเปจชุมบาทีเตะกกาวเดียทีเพิงอยู่เนาะวางเอินตนันผูตันไหนวางสีคืออวตารลมอวขาอีกข้าขงไม,นนมนนงงื่นี่เมื่อนี้เออโลมูสิเนาะเองรีเพชรเนาะอากียงศิลัเพชรเนาะ องบนบุบ้าทีเตี้ยกัเกาเด้ทีเพิงนะเต๋อน่าแตงเดอทีเตี้ยกูเขาทีเพิงนะวังสึคือวังวะลงวางตันผูมึอาสังรันเดีถูมยแตงเดอวางกระวาอีเดียเพิงมาใหม่กูเดียนวังกระว่าอีเดียค้างเนาทีหนาจะนหนาตันผูเอานี้วังอีว้าน่าวังเรรีนี้เรรีเต้าน่าแตงเดอ บ่เนบ้ะมุงปีอยู่ๆวางองลามแต่วางน้ำแข็งศิลาแต่เประจุ้งวางยินกีเดียนี่นาวนี่นี่นี่ลมูซีแต่องค์บ่นมาได้หนาวองตันผูผูวางไปน,นี่อ่ตันผูกเอาวางไปนี่รู้ซิมกเอาเอออาชังน,ตตนั้นตะตุพินีกเอาเนาะองบนมาได้นาวแต่รู้นาวถือแตงแต่กิสานดานานี่ดั่ดียาปะมุงพีเนาวแต่น้ำแข็งศิลบาบ่ยตะก้า ถ yani, ้าลูวาสนานะลูไม่ได้รู้ลูเนียไม่เนี่ยแต่ลูรูรูิสซีเดลูเนไหไมลูรูรูเสซีเดเราจะวาน่าอะต่าตั้นนะไาลอะตาน่ะซีอาะตรุตมิลลูมินตานาลูบารูเสซีลูบารููสีเนี่ยไมมินกับเดร้านสังคาสอมไปบนสิสอมแต่มินเปิอะเดี๋ยสอมแต่เปิอะบุญยละเด้าเมื่อนี้ ลอยาหานาสบวยเดสมสมวันกเนางเดไุญตันสินอีวสเดหานนาคลออดิดมนะเอาตามืันนี้นามาลอยหานมุนามตาย่านาวิสิกุงมนันตาบัดนากลูกยองมกองสีตาอกีน้ำตาลูกยองมกองสตามีวพลูกยองสมนะวบกบิ๊กเลยมันนี่มันเนี้ยเออ แล้เดียนีนเราถ้าเราใชตนนี้รูสีมุุพินิกาเอาเรามาเป็นงไอบานตันตันเาาถือมีการดูสุนาวการูบารู้สีเีตรูการู้บวนเตาการรูบาบวนเต้าในกาสเบียกาสเบียสุนากกกาคหาสุนานี่ไหมจุตปังเราอภิจุตปังเนาทูกวิชาไม่ไหร่โลยานนาวนี่กาบแต่กาบจุตปังเล เมื่อนี้นี่เนาจะเอาเราแต่รู้สีมุทถวาตอนนี้นี่รู้ยหางนันแต่อยู่ปังแต่ก้าบอยู่เดีปังในกาบเดียวเราแต่รู้สีตอนนี้นี่ความระวังก้าบเปลี่ยนบ้าจนตุนีปังก้าบเปลี่ยนบ้าเปลี่ยนบ้ามิถกาบแบบนี้เนาจะเราเดีตยวนี้มีสารตัต่าสิบุงเารู้ได้ไหมฉันตาเชนยูยูทีติก้าบป่ะรู้ด้น้เมื่อนี้เออแต่ลูด้านหน้าเป็นเราโอ้ยมูนเอารู้รู้สิสรู้มวยเต่รู้เราถือพวันเวตาเาตัวลำตัวบางตรูมอากรีว่าวาดันเร็ พอเดินาตัวบานเอาเวอุมุนามตันเดตาน,นี่ตอมอาบยามาสริยักเสขาปุกเต็งตะเอาลาะผมเดทำไมเนาะองเอานี่เดียอักยงเมียคำทูเดียเสียนสัดป่าเว้ยนี่นาเนาะแม่หม้อคลิกาละอยู่ขาในมุนามตันเนาะก็องม,มุนามตันนาะองนี่ใหมนะ่เนาะสาวเดียบะเมนมาก้องโด,ดเดียบะปูมุ้งมองไว้ยท่านเนี่ยเพราะมุ้อยู่ไม่ได้ไว้องมุนามตันนรกคิดเดองนี่เดียะองอักยงเมียเดรู้ สรีคราเขาตั้เนาะเออวิภาวะเนาะก็จงวองค์คือขวางบาสุตองกอหิเตีงเถอะวิมาขวางบากุสุนี่เนาะจ้าเตรอนาเตีงเถอะกสสะพพระราชาูเนาะวิภาวนเนาะอาจารันทุตั้งเนาะสาารันทุน้ำแขางศิลาเดบวยปวบุร้อนทะลุเพดเดวสนาเมยรู้เสียลลุ้มวอองลามเตีงตถอะองค์นี่เดือรู้กี่องคมันนำตาเนีตารู้กี่เองเอาเนี่เดียตมอาชีงเมียเตรอ เาแต่งเดอทว่อลองพระุูมอลองเสนอื่นนี้เราบรพุจโจลยกบยามือทว่าลายมือศีลบัวพิวพระบูมคัมทูรีเดียสจิตนาบวพิวพระบูมขัมทูลีเดียส นี่ต้มแกงยำามูนามตันองตันตาลเดียลมซื้อกะสปะจูกุเวมุยยรันทูเวงาซื้อพระพุทธเจ้าตะเข้ามือ เราเด้งเอากระบาษะพลาจูดึงเะนี่ต้องอักยังมีแมดองเอาลุยสักตตนต้องรู้ดึงดังต่อเอาเพราะว่าเรปลงงาพระอุตมออกยเลดพงเนาเทบาตตุนเดรุลู่คมลูแมซาลูแมซาลูแมซาลูแเมซาคำจ้าลยบาเตือก็ทำไมอจวนเนาะก็จะอักยังศีลอจวนเมื่อนี้เราเด้งกระดะพลาต้องศาตนาต้องขี้เตงเตะ กอตมะพระต้องปองเลนเนาปรมปีเนาะฤทวามากูแน่แตงเสงถวาเดยหิมาอุนตาตะครากูเดีหิมาอุนตาตะครากูเนาะต้องหิมาอุนตากองเนาเอาโบระว่าวันนี้แตงเดอหิมาอุนตาอยู่เนาะตะชามถีเอาหลังจะสีตะอุ่มหกเอาจะสีตะขวาไม่ได้ แต่ถตาคำมีโละตันคามีปลื้เนาทีละจะห้มาอุนตากรู้เราแต่งแต้มีตตะควาหลางขนนาตะควาะต่งแต่ก็ถวาย่ะหิมาอุนตากงถวายกาเอาดียวี่เบียดไม่บุญพูเนาะทีเบียดเซงเปยพูเนาะลังเหรนเองทียวกออ้ซึเนาะตะควาเวสิคมเนองตัวแต่ลังอกมันกเวันนี้แต่งแต้ประมปนาะก็มาพระจูแต่งอเวสงถวายะหิมาอุนตาตะครากแต่งตะคราโูรู้กี่เดถวาย ดงรกีเดถอดได้ดงตันบนนหนเออเกียกลงบนนนองตราถอดได้วิ่งแต่ชุงนี่นี่เมื่อนี้ถอดได้วิ่งแต่ชุ้งนี่นี่เสงทวาน,นากูแต่งตดอภาเดเสงวิเดเสงคิมืวผาุเดเสงคเดียค,ค,ยคณหอคาเสิวตัวไหมก็จะคนหอคมกูแต่งตดหรือพอลังก็จะคนหอคม คนหอคำตองมีพราสิลือหลังคประมงปีนเาปู่ได้เอาขึ้นนอตาลประมงปีนนอตฟาลาเต่งเดร์หวงสิผ่านวงนี้ไหมแน่ยตมันดาวัดีวงวงไหม m ต้องต้องเนาะมันดาวัดี่วงคนหอคำนลือหลังคาประมงปีนอตสามันดาวัดีวิงเที่ยมบมังยาววงเดชเนาผ่านกันวรานาวัดีวิวงเดิวราราอวัดีงกถวายคนหอคำเนาเด ลือหลังคั้นปุขุตชาเธอรู้ลือหลังทำไมเนาะปุขุตชาลือหลังปุขุตะชาแต่วิ่งนี่ทรงเออยเพตดทรงเนาะลือหลังปู่มูยุตธ์ทงเนาะลือหลังทำไมเนาะปุขุเราต้องแต่คุณหอคขางวังนี่เนาะปู่มูอรุ่ยปุขูุปู่มูอรุ่ยตั้งทึงละแตนีขาเนาะเวสีเนาะเตีงปางข้นวังเตีงปางได้ไหมนับปุขุมินตันแตนีขาคุยปู่มูมินตันแตนีขาแต่ แม่อันตอล้ามตอปาวังแต่วิ่งอยู่นี่ช่งหน่อเพิ่นี่กระถางงาแต่โสงงานแต่งตดาะแม่อันโอุกุกแต่รู้วันนี้มือผ่านนีเพคคนออกคำนี่เพคเนาะเอามาคายลด้ทำไมเนาะซีสัดขาแล้ววางเนาะรู้ชาลู้แต่เงาค่อยขายได้ววางเนาะนั่งแต่งตดากระถางเนี่ยคนออกคำเยู่เพคอปุมือเด่เนาะอยู่เพคอปุขู่ตด่เนาะเพิ่นี่กระชังปรีวังแต่กระถางเนี่ยมังซานะแต่ สะสังเหล่านี้ประมงปีทะวันนี้ไม่เหล่านีน้นแต่กระถัยได้ประมงเดดแคร์คามพีกิวชูมพีโดรีพีคามทินพีเห่อน,นี้พีเกาขรัมเปียวงี